โอ้ซีเกมไทยนี่วันนี้จะมารีวิวกิฟต์เซตของไทยว่าจะได้อย่างไรมาเบิ่ง มา จีบเลย ก้อนเทียนข้างในนี่เฮ้ยดำมาลังการมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน
กลายเป็นคลิปที่ได้รับความสนใจอย่างมากครับ และทำเอาหลายคนเนี่ยอดเอ็นดูไม่ได้เมื่อทางด้านของนักกีฬาเซปักตะกร้อจากสปป.ลาว ได้มีการทำคลิปรีวิวชุดกิฟต์เซตที่ได้รับจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม หรือซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งบอกเลยว่าของที่เขาควักออกมาโชว์แต่ละอย่างนั้น คนไทยถึงกับรู้สึกอายนิดหน่อยถึงปานกลาง โดยเริ่มกันที่ของชิ้นแรกครับที่ทำเอานักกีฬาจากสปป.ลาวถึงกับลั่นนั่นก็คือหน้ากากอนามัย ซึ่งเขาบอกเลยว่าของมันต้องมี และก็ย้ำว่ากันขี้ฝุ่นได้ดีที่สุด ตามมาด้วยถุงผ้าห่อน้อยๆที่แกเห็นของข้างในก็ทำเอาลั่นอีกรอบ เพราะภายในนั้นมีกาแฟสองกระป๋อง พร้อมกับเยลลี่ให้พลังงานอีกหนึ่งซอง และชิ้นต่อมาครับเป็นกล่องขนาดใหญ่ ซึ่งในหัวเนี่ยของข้างในมันต้องดี มันต้องเยี่ยมแต่พอเปิดออกมาครับมีทั้งถ้วยและก็แก้วกระดาษ ก่อนจะปิดท้ายด้วยซองแดงของเด็ด เป็นบัตรกำนัลกิฟต์เซตไว้ใช้ในห้างสรรพสินค้านั่นเอง
โอ้ซีเกมไทยนี่วันนี้จะมารีวิวกิฟต์เซตของไทยว่าจะได้อย่างเดี๋ยวมาเบิ่ง มา จีบเลย ก้อนเทียนข้างในนี่เฮ้ยดำมาลังการมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน โอ้จะมาจีบง่ายเลย โอ้ เรื่องอย่างเดียว แรกๆคือถุงเออถุง
อ่านอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม
ปักเข้าไป ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ซีเกม
ซีเกมสองพันสิบห้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในนี่เนาะ อันดับแรก <laughs> ป้าป้าปิดป้ามาเอาคนเขามันต้องมีของมันต้องมีกันขี้ฝุ่นได้ดีสุด
สด สดฟิวเลยกู
หนึ่งลงมาที่หนึ่ง โอ้โหถุงผ้าจะบุ้งอย่างมามาทางไหนนะดูทางไหน
เครื่องใช้กูว่า
มารุ่นน้ำกันนั่นทำนี้มาสับคิวเลยอู้เบอร์ดี้ เบอร์ดี้มาที่เขาเบอร์ดี้ครับ สองมาละเบอร์ดี้ครับ เบอร์ดี้ ต่อมามาเลยโอ
เป็น้เครื่องสู้กำลังกายอ่า
โอ้
เออ
เจลลี่เจลลี่ไว้กินยำเหงื่อออกเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค
มาสองช็อตฟิวอีกมา มาเทือที่สามมานี่
กองอย่าง
มาเป็นกองไงวันนี้กองไง
รุ่นกัน
รุ่นกันมารุ่นน้ำกันมาเบิ้งป่าเนี่ย มาเบิ้งน้ำกันว่ามันแม่นอีหยังน้อ
มีอย่างน้อยกูวะซุ่มกองซุ่ม
มาเบิ่งกองซูมเด้อกองซูมเด้อไอ้น้องเอาเด้อแทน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  อ้าวแล้วมันแม่นเอียงอะไร เอียงอะไรเนี่ย
โอเคหมดแล้ว
เออ จะรอครับ
หมด
จอกาแฟกับด้วยกาแฟจอกาแฟแม่นยังไงโอ้แต่ว่าได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่แต่ว่าอันนี้คอนเทนต์อยู่สิได้อะ
โอเค
โอ้
โอเคแล้ว
เบิดแล้ว
มันมีท้องบ่มีท้องบ่มีท้องบ่
บ่มีโอ้
โอเคโอเคซองแดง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 
เบิ่งในซองแดง เบิ่งนะว่ามันเป็น
มีอย่างแน่
กิฟต์เซ็ตอย่างน้อโอ้เนี่ยเดอะมอลล์ลิตต่อบางกะปินี่ครับนี่อันนี้บ่เข้าใจเลยมันแม่นอีหยังเลยบ่เข้าใจแต่ว่ามันเป็นโอ้มันเป็นห้าร้อยบาทใบห้าร้อยบาท
โอ้กินเสร็จกินข้าว
กิฟเซ็ตเด้อกิฟเซ็ตโอเคตามนี้ตามที่รีวิวโอเคครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้ครับภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนไทยจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วเราก็ต้องขออภัยกับพี่น้องชาวลาวแทนผู้จัดด้วยนะครับ ผู้จัดควรทำได้ดีกว่านี้ครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าถ้ามีปลากระป๋องเนี่ยก็ถุงยังชีพดีๆนี่แหละฮะ อีกคอมเมนต์ครับบอกว่าถ้าข้างในเปิดมาแล้วมีแป้ง คุณจะทึ่งกว่านี้ดีนะไม่มีแป้ง อีกคอมเมนต์บอกครับว่าเราเป็นคนไทยเรายังเขินแทนเลย และอีกคอมเมนต์บอกว่าอันนี้ของขวัญหรือถุงยังชีพ